I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อืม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  ฉันดู teaser มาแล้วฉันรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นการรวมตัว สี่ดาราหนุ่ม
ทำกันบ้านมาอย่างดีทำกันบ้านมาอย่างดี
สี่ดาราหนุ่ม เรา follow อ่ะทุกหนุ่มอยู่แล้ว แต่เราเพิ่งมา follow อีกหนึ่งหนุ่มอ่ะเพราะเราเห็นใน
ใช่
teaser อ่ะเขาชื่อเขาตั้งเป็นวงนะครับ ชื่อว่าเป็นบอยแบนด์เนาะ Jasper มีใครบ้าง มีน้องเอ่อซานต้าหรือว่าซานต้าซาน
นะ แซนต้า
ซานต้า
พูดให้ถูกแซนต้า
ซานต้าอ่าซานต้าที่เขาคู่กับน้องเพิร์ด
ใช่
แต่วันนี้เขามาอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆเขาที่เขาชอบเต้นเนาะ
ชื่อวงว่า
Jasper
Jasper
<laughs> ถัดมาก็จะเป็นน้องน้องปอน
น้องปอนปอนปอนภูวิน
อ่าน้องปอนนะครับปอนภูวิน <laughs> ทำไมต้องจิ้นด้วยตอนนี้กำลังจะเป็นเพลง แล้วก็ถัดมาอีกคนน้องจุงอ่าหรือว่าจุงกระดังนั่นเองแต่ว่าอันนี้ก็มาเดี่ยวนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยที่ฉันแบบเห็นใน
น้องจุ งจุงดัง อืม
teaser แล้วแบบเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะต้องไป follow ตามนั่นคือน้อง อู
อู
เอาใหม่หนึ่งครับ
อู
อูกับวงที่มีชื่อว่า
แจ็ค
Jasper แต่ก่อนสิ่งอื่นใดเลย ชื่อเพลงว่า
ถอด
ภาษาอังกฤษ
Take it off
Take it off โอเค พร้อมถอดนะ
โอ้ย
แค่แค่เปิด ตอนนี้นะ ยังไม่ได้เปิด เอ็ม วี นะ แค่ภาพตอนต้นมาก็บอก อู อู
โอ้
อูตะโกนมาก่อนเลยเนี่ย อูตะโกนมาก่อนเล้ย
โอ เขาเล่นเคยเล่นซีรีส์ไหม
ทำว่าน่าจะเคยเล่นแหละ แต่ว่าพอมาลุคนี้แล้วมันโคตรโคตรชายอ่ะ
มันคือ ตะโกนอ่ะอู่ตะโกน
เราเราเราเห็น teaser แล้วเราก็ต้องไป follow น้องคนนี้ก่อน แล้วเราลืมไปว่า เอ้าที่เหลือสามคน
<laughs> แรปฟอร์อยู่แล้ว
follow อยู่แล้ว โอเคป่ะ
Take it off ดูดี
เนี่ยเราเห็นมุมนี้แหละ
ดูดี โหจุงโหพี่ปอน
โอ้ที่เหลือไม่ต้องพูด
ฉันพอจะเก็ตว่าทำไมเธอนั้นเก็ตกับความรักแม้เธอกับฉันจะรู้สึกดีต่อกันขนาดไหน
ยังจะประจันกับรักเธอแค่ลวงหลอก ที่ไม่มีกำแพงหัวใจไม่เปิดออก
อืม
จะกระแทกกำแพงให้มันแตกออกอะไรที่ทำให้เธออย่าเก็บไว้ที่แค่ถอดออก
โอ้โห
เธอเลยไหม ให้หัวใจ เป็นแบบไม่มีอะไรปิดกันไว้ เปิดให้ฉันดูหัวใจ เปิดเธอเลยไหมได้เลย right now
Take it, take it off, take it, take it off
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off
มันโคตรเท่อะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off
เลือกเลือกช่องเสียงได้ดีอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off แล้วเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
เท่
เปิดออกไปฉันได้เห็นคาใจ
อืม
โห
ให้ฉันได้รักษาเธอจะฆ่าเชื้อให้ความช้ำหมดไป Burn them all with fire
อื ม
ก็จะมาหาใจเลยนะ baby ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันเลยคนเดียวแปลในใจเลยใหญ่เดี๋ยวก็โอเค Let me take care of You and I always ทำเลยไหม
อื
ไม่ต้องเป็นพี่ดาราแล้วเป็นนักร้องเลยตอนเนี้ย
ม
เป็นแบบไม่มีอะไรปิดกันไว้
โอ้
เธอให้ฉันดูแลใจ เธอเป็นทนเลยไหมได้เลย right now
โอเค
Take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off.
โห
โคตรเท่โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off.
เสื้อกล้ามนั้น
และฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
อืมมีเบรกแดนซ์
โอ้โห
โอ้โคตรเท่
โอ้ยไม่คิดว่าจุงจะเต้นได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
อุ้ย นี่เราเคยเห็นแต่ปอนเต้นนะ นี่คือเซอร์ไพรส์กับทุกคนนะ
หุย
Take it off, take it, take it off.
ไป
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน
อีกทีนึง
Take it, take it off, take it, take it off. และฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
ทำไมพวกเราเต้นไม่เหมือนน้อง
Take it, take it off,
ไม่น่าจะเหมือน
อื ม
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน
โอ้โห
Take it, take it off, take it, take it off. และฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
สงกรานต์ต้องมาแล้วป่ะ ฮะดูดูดูว่าจะมีอะไรเพิ่ม Jasper
โอ
โอ้ย masterpiece สุดๆจ้า
้ โอ้โห
ปรบมือให้กับน้องโอ ปรบมือให้กับน้องจง ปรบมือให้กับน้องปอน และปรบมือให้กับแซนด้า
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลง ถอด
ถอด
Take it off
เอาใหม่ก็ได้
เอาไปเดี๋ยวเหรอ
ชื่อเพลงว่า
ถอด
ถอด
หรือว่าภาษาอังกฤษว่า take it off
Take it off ก็อ่าเพลงก่อนเลยเพลง
เพลงก่อนเลย เฮ้ยขออนุญาต เอ็ม วี ก่อน เอ็ม วี ก่อนโทษที
เอ็ม วี เป็นเป็น เอ็ม วี ที่เพลิน
อืมอืม
ที่น้องแบบว่ามันจะมีแต่ละมุมของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขามาเป็นทีมครั้งเนี้ยเขาจะมา
อืม
แบบเขาเรียกทุกช็อตที่มาอะไรเงี้ยแล้วแล้วรู้สึกว่าเหมือนแต่ละคนอย่างสมมติจุงจุงก็จะเป็นแบบเหมือนแบบมีมอเตอร์ไซค์ใช่ปะมีไหม
อ่ามี
เออมีมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวซานต้าเองคือแบบจะเหมือนแบบมองมุมเสยอะ มุมบนอะไรเงี้ยส่วนอู่นี่จะมาแนวแบบว่า มุมเซ็กซี่เขาเยอะมาก
ที่เก็บรายละเอียดที่รายละเอียดอืม
ใช่แล้วก็จะเป็นอ่าของปอนคือแบบว่าใส่สายโชว์ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เพลินมากเอ็มเป็น เอ็ม วีที่ดูแล้วดี
เปิดว่าเปิดวนได้ทั้งวันอ่ะเปิดวนได้ทั้งวัน
ดูแล้ว อ่าแต่ว่าเออโดยเฉพาะอู่ หันข้างหันหน้าปากเพเยอ
เนาะ เขาตกเนาะเขาตกเราได้เลยอ่ะ
คือเหมือนเขาเราไม่รู้จักเขาไงเขาพยายามมาแล้วเขาทำสำเร็จ
อืม เขาเสิร์ฟ
เขาเซิร์ฟ
he serve
ใช่
ยิ่งกว่า she serve
ใช่อันนี้ เอ็ม วี ที่เราที่เราได้จากการดู
เอ็ม วีเนาะ
เอ็ม วี ครั้งนี้นะ
สุดท้ายก็คือเพลินเพราะผู้ชาย
ถอดถอดอะไรอยู่
ส่วนแชมป์เหรอแชมป์แชมป์ว่า เอ็ม วี อ่ะมันก็คือเพลงเต้นรำเนาะเพลงเต้นรำขายความเท่เซ็กซี่
อืม
แล้วก็ความฉับไวของเป็นผู้ชายเนาะหนุ่มๆอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเยอะ เน้นก็คือซีนหล่อของแต่ละคน มาเพลงบ้าง
จินเต้นจินเต้นอาเพลง
มาเพลงบ้างแต่ชอบชอบโดยรวมภาพสีสันสวยงามแล้วมันเหมาะสำหรับ character แต่ละคนน้ำอ๋อมันจะมีแบบว่าเหมือนกับอนาคตเนาะ ไม่รู้ว่าหนุ่มๆมันเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นไซบอร์ก
เรามองเป็นอาร์ทอย
หรือหรืออาจจะเป็นไซบอร์กอะไรฉันดูดูหนังเอ่อแฟนตาซีใช่ไหมพี่มันอาจจะบอกว่าเป็นมนุษย์ทดลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันออกไปแนวเท่
เออ อืมอืม อืม
ทั้งหมดเลยแต่จบยังไงก็จบก็คือเต้นนั่นแหละ
เออเออเออ
<laughs> โดยรวมก็คือหล่อนะครับแล้วก็เพลงอ่าว่ามาเพลง
หล่อ เพลง
ไม่ได้สนใจเพราะดูผู้ชายอยู่ เธอพูดได้มันเป็นสิ่งที่เธอพูดได้จริงๆฉันว่าฉันก็เข้าใจ
ก็คือได้ยินแต่ถอดก็ได้ยินออกเพลงแค่นี้อ่ะ
ใครเป็นเหมือนลุงบ้างน่าจะมีคนที่เป็นเหมือนลุง
คือเนื้อเพลงอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อ่าแล้วฟังฟังฟังเพลงแล้วไปอ่าอ่าฟังเพลงรู้สึกยังไง
คือคือมันสนุกอ่ะมัน มันสนุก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 
อืม
แล้วแล้วจะรอว่าเขาถอด <laughs> รอเขาแบบถอดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ไม่ไม่รู้ความหมายไม่มันเพลินมากจริงๆ
มันเพลินกับการดูเนาะ การดูมันต้องฟังหลายรอบ
ใช้ต้องฟังหลายรอบครับ
ส่วนแชมป์เหรอแชมป์แชมป์ขอ พูดในมุมว่าการใช้ เนื้อเสียงแต่ละคน
อืม
ในในมุมที่เราดูการแสดงเขาเนาะแชมป์มันจะดูแค่อปอน จุงเนี่ยดูแค่ ผ่านๆอ่ะเพราะเราไม่ดูเรื่องเต็มๆเนาะส่วนซานต้าไม่เคยเลยที่ดูเต็มๆเพราะดูผ่านๆเหมือนกันเอ่อส่วนน้องอู๋แทบไม่รู้จักเลยแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ชมว่าคนแต่งฉลาดในการแต่งเนื้อดนตรีไม่พอเขาเลือกแล้วว่าท่อนไหนเหมาะกับน้องๆอาทิเช่นอ่าเสียงต้องแหบๆหน่อยออกแนวแบบว่าจะเตรียมแรปอ่ะก็ต้องมีพี่ปอนปะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฝั่งของพี่จุงคือเสียงสูง อ่ะแบบ high note อ่ะแล้วฉันว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องเรื่องเพลงนะแต่ฉันพ่อฟังเพลงแล้วก็ส่วนฝั่งของเซนต้าไม่เคยฟังแบบร้องเฮ้ย เอาไปอันนี้ไม่ได้เข้าข้าง น้องชายและลูกเรานะ น้องเซนต้าและน้องเพิร์ธมีเนื้อเสียงคล้ายกันนะ อันนี้ฉันรู้สึกเพราะฉันไม่เคยฟังเซนต้าร้องเพลงมาก่อน
อืม
อ่าแต่ว่าเวลาเขาเล่นด้วยกันเคยเห็นเล่นเล่นซีรีส์เนาะแล้วก็ส่วนอู๋เนี่ยเหนือความคาดหมายเพราะเราไม่รู้จักเขาเลยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
เสียงก็ออกไปแนวเสียงหล่อๆเพราะๆพอมันมารวมตัวกันน่ะ เขาจัดเรียงคนได้ดียังไม่พอเรื่องส่วนผสมที่มันลงตัวเพลงก็เลยน่าฟังแล้วหนุ่มๆก็น่าดู
อืมใช
อืม่ อ่ะมาเรื่องหนุ่มๆอันนี้เธอควรจะพูดไหมควร ในในสี่หนุ่มเนี่ยเมื่อกี้เธอเห็นอะไรยังไงบ้าง
ก็ยังอู่ก็คือพุ่งพุ่งมากอยาก
อืมอืมอืม
อยากจะบอกว่า คุณทำสำเร็จแล้วเรา เรายอมเป็นของคุณแล้ว
เขาเขาต้องรู้สึกไงกับคำพูดของเธอ เขาต้องดีใจสิ
เขาต้องดีใจว่ามีแฟนคลับเพิ่มอีกหนึ่งคน
เราได้แฟนคลับเพิ่มอีกคนนึงเออเออ
อะอย่างอย่างตัวปอนเองเงี้ยปอนเราอ่ะเราบ้านภูวินอยู่แล้วเราเมนภูวินอยู่แล้วตั้งแต่เด็กน้อยแล้วภูวินตั้งแต่เด็กน้อยแล้วเราก็แบบว่า
เนาะเนาะเนาะแล้วคุณก็น่ารักมาก
พอพอมาเล่นอะไรกับปลาบนฟ้านะใช่ไหมปลาบนฟ้าเนาะ
ๆอืม
เออเราก็แบบว่าชอบคู่นี้น่ารักอยู่แล้วซึ่งปอนเขาดูเซ็กซี่เขามี เขามีความปากปากเซ็กซี่เป็นผู้ชายเซ็กซี่
อืมอืมอืม
หล่อแล้วก็แบบชอบฟีดฟีดใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นอันนี้คือความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยส่วนซานต้าเนี่ยแบบพุ่งปีดมาคือกับเพิร์ธอยู่แล้วตอนนี้คือคือแบบมากมาย
อืม อืมอืม แล้วอีเวนต์เยอะมากอีเวนต์เดี่ยวก็มีด้วย
เอาจริงๆ
โอ้โอ้
เอาจริงๆเราว่าเขาแบบว่าคือเป็นเบอร์ที่มามืด
อืม
มามืดแล้วพอมองไปพอมาคู่กับเพิร์ธแล้วมันดู
เคมีมันดีอ่ะ
มันดู
มันเสริมกัน
มันเหมือนเทพเจ้าสององค์มาสอง
แล้วเหมือน
เทพเจ้ามารวมกันแล้วมันดูดีอ่ะไม่รู้ว่า
เหมือนเติม เติมความสดชื่นให้กับเพิร์ดด้วยเพราะเพิร์ดก็จะมีความแบบเท่ๆเข้มๆใช่ไหม
เออเออ ใช่ใช่
ซานต้ามาชวนเต้นเด้อ
เออซันต้าฉันฉัน
เอ้ยอันนี้อันนี้ทำให้เพิ่ม
ซันต้าแบบว่าก็ไม่เหนือความคาดหมายเพราะว่าเขาแบบมีเสน่ห์อยู่แล้ว
อืมอืม มีศักยภาพสูงอยู่แล้วอ่ะ
ส่วนจุงอ่าจุงแบบว่าเราเคยดูไลฟ์เขาเราเคยแบบคุยคุยงานอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คุยเก่งคนคุยเก่งน่ารักแล้วก็เป็นคนพูดได้หลายภาษา
อ่าฮะ
โคตร คือพูดง่ายๆว่าแบบว่าเขาไลฟ์เป็นคนไลฟ์และน่าสามารถนั่งดูเขาได้ประมาณสามสี่ชั่วโมงอะ เขาพูดกับแฟนคลับมีอะไรเขาพูดเขาพูดพูดพูดแล้วน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบก็พอเขาพอได้มา
เพลิน
ฟังเขาร้องเพลงไม่คิดว่าเขาจะร้อง ได้เพราะอ่ะเนื้อออกปาในช่วงที่แบบท่อนเขาร้องมีความรู้สึกว่าแบบว่า
อืมอืมอืม โอ้โหเสียงสูงขึ้นไปด้วย
แบบ แบบเออคนนี้มีความสามารถเยอะ
อือหือ
ส่วนตัวอู๋เองอะไรอย่างเงี้ยมองไม่ได้ฟังเนื้อร้องเท่าไหร่ <laughs> คือ คือตะโกนมาก็มีความเป็นเซ็กแอพพีลเยอะมากอะเยอะจนแบบโอ้ย
ตั้งแต่เปิดเนาะ
เดี๋ยวต้องไปฟอร์ต้องยอม
ลองไปฟอร์จ้ะ
ยอม
ฉันฟอร์แล้ว
เผลอคนอื่นแล้วก็แวบไปหาด้วยคนนี้ <laughs> ก็รวมๆหล่อทั้งหมดเลยลงตัวแล้วแหละตอนนี้ผมว่า
อืมอืมถือเขาเริ่มมาลงตัวมาก
ถือว่าลงตัวแล้วจากการที่แบบว่าโอเคครั้งแรกมา มันจะรู้สึกเคอะเคอะเขินเขินตอนที่
ใช่ปกติเวลารวมตัวครั้งแรกอ่ะ
ตอนที่เขางานกีฬาของเขางานกีฬาอะไรเงี้ยเรายังยังไม่อินแต่พอมาดูอันเนี้ยเรารู้สึกอินรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็คือศิลปินเอ่อที่ทั้งร้องแล้วก็เต้นได้
มันยากนะ เออเออฮะ นี่เท่ากับว่าเอ่อน้องๆเนี่ยศักยภาพไม่ได้เป็นแค่นักแสดงแล้วเนาะอันนี้เป็นบอยแบนด์แล้วนะแล้วก็ซ้ำเสริมเนาะใน
ใช่
part ของ หนุ่มๆทั้งสี่คนอย่างอ่าแซนต้า แชมป์รู้แล้วแหละว่าเขาเต้นเพราะเราก็เห็นเขาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่จะมาเข้าบ้านหลังใหญ่เนี่ย
ใช่ใช่ชอบเต้น เขาใส่เต้นอยู่แล้วอ่า
เขาสายเต้นอยู่แล้วแล้วก็ส่วนน้องปอนเนี่ยก็เห็นว่าเขาเต้น
ใช่
มาโดยตลอดซึ่งก็คิดว่าการมาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ไม่แปลกแยก
อืม
แต่ว่าจุงเนี่ยมันจะมีความขัดเสว <laughs> จะมีความเสวความเสวจุงกับปอนเนี่ยมีความเสวส่วนตัวอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อ่าส่วนส่วนซันต้าก็จะเป็นแบบสายเต้นคมๆดูแบบว่าปราดเปรียวอะเท่ๆอะไรเงี้ยส่วนอู๋อะมันเป็นส่วนผสมที่มันแบบโห
อ่า มาเพิ่มให้มันซาบซ่า
มาเพิ่มให้มันยิ่ง ยิ่งมันพีคขึ้นกว่าเดิมอะ ฉันเชื่อว่านอกจากเราสองคนขนาดแค่แชมป์อะแชมป์คิดไปแล้วว่าตอนดู teaser กูชอบอะพอพี่วอพูดแม่งเหมือนวันที่เราเห็นอะ อืม แล้วพูดแต่อู่ตลอดมันทำให้เราพูดถึงอู่ตลอดอะแต่ไม่ใช่สามหนุ่มอย่าเพิ่งน้อยใจนะเราอะเราเห็นศักยภาพมาแล้วแต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะ
ใช
โอ้โอ้
่ เรารู้สึกว่าเขาแบบว่าเออแบบเขาร้องเพลงให้เรา
ทั้งหมด <laughs> อ่ะก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ถอด
มีสมาชิกคือน้อง
อู
อูใครอีก
ปอน
ปอน
จุง
จุง
แซนต้า
ยังไงก็ฝากแฟนคลับกลุ่มน้องๆด้วยนะครับ กับช่องพวกเราคือ
หกสิบสี่ million channel
หกสิบสี่ million channel มันวงมันใหญ่มากแล้วเนี่ยวงใหญ่มาก
ใช่โอเคมาก
ไม่ใช่แค่วงเขานะวงเราด้วย อ่ะ ปะเดี๋ยวยังไงอันนี้ทำ challenge ได้ไหมคิดว่าจะไปแกะท่าน้อง
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ถอด
เช็ค it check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  it on check it
ถอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ไม่ได้ <laughs> ให้เขาทำมาดีแล้ว ตามนั้น อืม
ให้หัวใจ เปิดแบบไม่มีอะไรปิดกันไว้ เปิดให้ฉันดูแลใจ พร้อมและทอเลยไหมได้เลย right now
Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take